พู้นค่ะพี่น้อง แล่นอีกแล้ว แล่นอีกแล้วมื้อนี้
ฮ้อน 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 ฮ้อน
ได้หยัง
โอ้ เบิ่งพี้ ขั้วหนู ขั้วหนู ป๊าด หางออกมาก่อนเลยพุ้น
ขั้วหนูนาพี่น้อง
ขั้วหนูนา ฝาเขียวครับ ฝาเขียว ฝาเขียว ใส่ขั้วหนูนี่ครับ <laughs> ผู้ใดเคยเนี่ยครับพี่น้อง นี่บ่าวเชนใส่ประจำแซ่บนะครับ ขมอ่ำหล่ำ เอา สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ขั้วหนูนาครับ จานใหญ่ๆครับพี่น้อง แม่น้องลูกกี้เฮ็ดสู่กินนะครับ ขั้วน้ำเอาเจาะจักหน่อยครับพี่น้อง พอได้ซดนะครับ เบิ่งครับ มาหางใหญ่ๆ <laughs> บ่ได้ตัดเลยหาง กินกับแตงกวานี่แหละครับ พี่ครับ โอ้ย ได้หอมแดงมาใส่จากศรีสะเกษนะครับ เอามาจากศรีสะเกษ งามคักอีหลี ลมแฮงเด้ครับพี่น้อง ฟังเสียงลมไปนำนะครับ ลมพัดไผ่นะครับ มาจวดๆนำบ่าวเชน ว่าสิพักแล้วล่ะ ช่วงอันหลังปีใหม่มานี่บ่ทันพักอยู่ครับ เอาจักเบรกเบิ่งกันนะ พอกินขั้วหนูแซ่บๆเนาะครับ มาเด้อ จวดๆนำบ่าวเชน ถอน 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 น้ำลายฟงจากๆเลยครับพี่น้อง มา แซ่บๆนำกัน ข้าวฮ้อนๆ บ่มีเครือสตันกับอัน อิหยังก็ล่ะ สะเดาดินนะครับ มาใส่มันก็เลยต้องใส่ฝาเขียว แซ่บคือกันครับ ขอเสียงลม ครั้งแรกของปีครับพี่น้อง ขั้วหนูนา เซาสักวันเถอะ กินข้าวกินน้ำก่อน ใส่ใบกะเพราหอมๆพร้อมครับ แซ่บคักอีหลี นี่ข้าวเหนียวบายตับ เนื้อขาได้ครับ ขาหน้า เอาใส่ตอนคั่วพร้อมนะครับ จังแซ่บ บ่าวเชนเอามาสีดใส่อีก ขมอำลำแซ่บคือหยังเนี่ย แข้งไปทางหน้าจักหน่อย โต๊ะมันบ่เที่ยง <laughs> ลมแฮงกล้องสั่นจักหน่อยครับ สูตรศรีสะเกษทั้งบ้านแม่น้องนุกกี้ เพิ่นว่าเพิ่นขัวใส่อัน ใส่อีหยังก็บักเขือนำครับพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเชนบ่มักก็เลยบ่ให้เพิ่นใส่ มันสิเป็นอ่อม ว่าสิสดฮ้อนๆ กะเซาฮ้อนแล้วล่ะครับ ลมแฮง โอ้ ไงความมัน แซ่บหลาย โอ้ย คือจวดแท้บัด พริกหลอ เฮ็ดรสสีจัดๆครับพี่น้อง สีจวดๆจักหน่อย แห้งเป็นหวัดบ่ทันเซาหวัด คักอีหลี ยอมแล้วบักพริก แต่รสชาตินี่ก็เผ็ดพอแฮงแล้ว <laughs> ถอยซะก่อนมื้อนี่ เป็นหวัดบ่ทันเซา ลมแฮงอีหลีครับ มื้อนี้ต้องขอโทษขออภัย เอาวิวธรรมชาติอีสานบ้านเฮา เสียงลมพัดไผ่ ลมเย็นสวยๆนะครับ เผ็ดมื้อนี้ เผ็ดคือเก่า แฮงเป็นหวัดบ่ทันเซา เอา อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ดูแลสุขภาพนำ ปีใหม่แล้วก็เข้าโหมดทำงานปกติแล้วครับ เบิดช่วงเวลาพักผ่อนแล้ว สู้งานกันต่อไปครับพี่น้อง บ่าวเชนก็สิค่อยๆพัฒนาคลิปให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ ในปีนี้ เอา ขอบคุณพี่น้อง FC สู่คู่สู่คนครับ ที่คอยติดตามรับชม คอยสนับสนุนนะครับ ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจบ่าวเชนมาโดยตลอดนะครับ ถ้าบ่มี FC ก็บ่มีบ่าวเชนในมื้อนี้นะครับ ถ้าเฮ็ดคลิปไปบ่มีคนเบิ่งก็บ่มีกำลังใจครับ มันก็สิบ่ได้เฮ็ดต่อนะครับ ถ้ามีคนเบิ่งมันก็ได้สู้ต่อไป เอา สำหรับคลิปนี้ ขอ FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ